สวัสดีครับ เรามาสู่ section สุดท้ายแล้วนะครับ section ที่ สาม การรายงานและส่งข้อมูลให้มูลนิธิ เมื่อเราจัดการอบรมเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเราก็จะต้องทำการดำเนินการส่ง นะครับ เราจะทำอย่างไรมาดูขั้นตอนในรายละเอียดที่จะต้องทำกัน เมื่อกี้จากคลิปที่แล้วเราค้างหน้าจอนี้ไว้จำได้นะครับ เราจะต้องไปที่ชีตที่ เจ็ด ครับ ตอนนี้ในนี้มันไม่มีใช่ไหมเราก็ไปคลิกขวาด้านหน้าตรงนี้ ดูทันนะครับ ออกมามาวางด้านหน้านี้คลิกขวาครับ นะ แล้วก็ไปที่แบบขอรับใบประกาศนะครับ แล้วก็ตกลงครับ นะซึ่งในชีตที่ เจ็ด ข้างในก็เต็มไปด้วยสูตรเหมือนกันครับนะฮะท่านจะต้องทำตามขั้นตอนตามนี้นะครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งชื่อพวกนี้อย่าเพิ่งไปลบอะไรมัน <laughs> ให้มันอยู่อย่างนี้ เพราะมันเป็นสูตรลบไม่ได้ เอาเมาส์มาวางที่ ชื่อชีตเจ็ดตัวนี้ และคลิกขวาครับ ช้านะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่คำสั่งย้ายหรือคัดลอกครับ ทันนะครับ ย้ายหรือคัดลอก ผมคลิกนะครับ ที่ท่านจะต้องคลิกมีอะไรบ้าง เลื่อน scroll เมาส์ลงมาไอ้เลื่อน scroll ของจอลงมา ของหน้าต่างลงมา ไปคลิกคำว่าย้ายไปท้ายสุด เพื่อให้มันหาง่ายครับ และสำคัญมากตรงนี้ครับ สร้างสำเนาครับ ต้องติ๊กถูกหน้าช่องสร้างสำเนาครับ ใครลืมเสร็จเลยนะฮะ และคลิกตกลงครับ ได้แล้วครับ เราจะได้ชีทที่ เจ็ด แบบขอรับใบประกาศวงเล็บสองครับ เราจะมาแก้ไขกับตัวนี้นะครับ เอาละต่อมาครับชีทนี้ เราก็ดูนิดนึงที่รีวิวอันนี้ผมอยู่ค้างอยู่ที่รีวิวอยู่แล้ว ถ้าท่านไม่ค้างก็มาคลิกที่รีวิวก่อน แล้วก็มาดูว่า มันมีคำว่ายกเลิกการป้องกันแผนงานไหมนะครับ ถ้ามีก็คลิกก่อนนะครับ คลิกอย่างนี้ คือยกเลิกไปแล้วนะครับ ทันนะครับ ยกเลิกเสร็จแล้วนะครับ จะต้องกดอะไรบ้าง กดสองตัวครับ Ctrl A กับ Ctrl C จำได้ไหมครับ Ctrl A กับ Ctrl C กดสองตัวนี้นะครับ เอาละผมก็จะกลับมาที่งานผมนะ Ctrl A ครับ ปึ๊บ เลือกทั้งหมดเลย นะฮะ Ctrl C ครับ Copy ทั้งหมดครับ ตอนวางครับ สำคัญอีกแล้ว <laughs> ต้องวางดูนะครับ ผมจะกลับมาคลิกที่คำว่าหน้าแรกครับ นะฮะ และคำว่าวางต้องคลิกที่ปลายลูกศร เท่านั้น ตัวนี้นะครับ นะคลิกที่ปลายลูกศรย้ำนะครับ คลิกที่ปลายลูกศรเท่านั้น วางเมาส์ให้แม่นนะครับ วางปุ๊บ และจะมีคำว่าวางค่าครับ นะฮะใช้คำว่าวางค่านะครับ เห็นไหมฮะค่านะคลิกตรงนี้นะครับ วางค่าตัวนี้นะครับ คลิกเลยครับ แล้วเราก็คลิกตรงไหนก็ได้ให้แถบสีมันหายไป ข้างบนจะกลายเป็นข้อมูลหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าท่านกลับไปที่ชีตแบบขอรับใบประกาศต้นฉบับ อ่าแล้วมาคลิกดูข้างบนจะเป็นสูตรครับ พอมาแบบขอรับใบประกาศสองปุ๊บ กลายเป็นข้อมูล แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะเอาเฉพาะชีตนี้ส่งไปที่มูลนิธิครับ เพื่อที่ออกใบประกาศครับ ท่านจะต้องคลิก ขวาที่ชื่อชีตใหม่นี้นะครับ หลังจากที่วางค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกขวานี่ครับ แบบขอรับใบประกาศวงเล็บสอง คลิกขวาครับ ย้ายหรือคัดลอกใหม่ครับ ย้ายหรือคัดลอกใหม่ครับ เปลี่ยนตรงนี้ครับ มาเพิ่มเติมนะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไปที่สมุดงานครับ เราจะไปสมุดงานใหม่ครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรง combo ด้านหลังนี่นะ combo box นะครับ แล้วก็ไปที่สมุดงานใหม่ครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็สั่งตกลง นะครับ เดี๋ยวจะตกลงนะยังผมยังไม่ได้คลิกนะ นะครับ พอตกลงปุ๊บเนี่ยท่านดูตรง title bar มันจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ผมคลิกตกลงนะครับปึ๊บ title bar เปลี่ยนเป็น work work workbook หนึ่งครับ นะแล้วก็เหลือชีตเดียวครับ นะเหลือชีตเดียว นะครับเหลือชีตเดียวนะครับ ถ้าเรามาดูที่ Excel ด้านล่างเห็นว่ามันมีสองไฟล์เห็นไหมครับ ไฟล์นี้คือไฟล์เดิมของเรา อีกไฟล์หนึ่งคือ workbook หนึ่ง ตอนนี้เราทำงานที่ workbook หนึ่งครับ เราก็ไฟล์บันทึกเป็นครับ นะผมขออนุญาตเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ นะ นะอันนี้เราก็ ตั้งชื่อไฟล์แบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมขึ้นว่าส่ง ส่วนกลางนะเราก็จะรู้ว่า อันนี้ไฟล์เดิมของเรานะ ที่เราทำเยอะแยะนะครับ อันนี้คือเฉพาะที่เราแยกมาส่งส่วนกลางเดี๋ยวเราก็บันทึกครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ ปิดไปครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะบันทึกส่งส่วนกลางนะครับ ดูตรง title bar นะครับ นะมีส่งส่วนกลางนี้ปิดไป อันนี้ไฟล์เดิมนะครับ ไฟล์เดิมไม่มีอะไรก็ save ก็ได้นะครับ เราก็ปิดเขาให้ save เราก็ save บันทึก นะครับ นะอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรแล้วเนาะ นะอันนี้ก็เสร็จแล้วก็ปิดไปครับ นะไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ถ้ามีคนมาเพิ่มอย่าลืมนะทำต่อได้ นะครับ เราก็กลับมาดูที่ดาวน์โหลดของเรานะครับ ที่เราทำงานของเรา ซึ่งท่านควรจะต้องไปจัดโฟลเดอร์ให้เป็นระบบ เห็นไหมครับ ไฟล์นี้แหละคือไฟล์ที่เราไปส่งเข้าอีเมล นะครับ ส่งเข้าอีเมลนะฮะก็ตรงอีเมลก็คงจะส่งกันเป็นแล้วนะครับ ถ้าไม่เป็นก็ค่อยบอกกันเลยกันนะครับ แล้วก็จะได้อาจจะทำคลิปแนะนำเพิ่มเป็นกรณีไปครับ ก็ถือว่าครบจบกระบวนในระบบทะเบียนเบื้องต้นนะครับ ใครที่มีศักยภาพสูงก็เอาความสามารถตรงนี้ไปขยายผลได้ก็จะเป็นพระคุณยิ่งนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากระบบทะเบียนที่คณะอนุกรรมการหลักสูตรชินสาได้ทำไว้ให้ครับผม นะดูคลิปแล้วกดไลค์ให้ด้วยก็จะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ